คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ พบกันเช่นเดิมครับกับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คลิปนี้ผมจะทำกระทบชนร้อยสูตรครับ กระทบชนร้อยสูตร ซึ่ง มันมีสองแนวครับ แต่ตัวเลขรู้สึกผมตรวจสอบดูแล้ว มีความสัมพันธ์กันแล้วแต่ทางเพื่อนสมาชิกจะตัดสินใจ เอามาแบ่งกันแชร์กันครับ จะเป็นสามตัวบนกระทบชนร้อยสูตรนะครับ วิธียังไงคือจะเอาสูตรนะครับ ที่มีตัวเลขมาครบเจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัว เข้าสามตัวเนี่ย เพราะฉะนั้นมันสูตรที่จะถูกมันก็เยอะใช่ไหมครับ เราก็เอาสูตรร้อยสูตรมาเทียบชนกันโดยใช้คอมพิวเตอร์ช่วย นะครับ ตัวเลขที่จะได้มันก็ได้ทั้งหมดสามสิบห้าชุดนั่นนะครับสามตัวบนนะ ไม่ปักหลักก็คูณกันเข้าไปนะครับ จะเป็นกรอบใหญ่ๆ ส่วนจะเจาะจะเน้น นะครับ จะคัดเฟ้นยังไงก็ต้องใช้เลขวิ่ง เลขเด่น เลขดับนะครับ ก็เป็นสูตรย่อยที่จะลงไป แต่วันนี้เราจะมาพูดถึง กรอบใหญ่เลยนะครับ ของสามตัวบน ลองดูซิครับว่าตัวเลขทั้งหมดเราจะได้เป็นตัวเลขอะไร นะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าจอคอมพิวเตอร์ เอาละครับ ที่ท่านได้เห็นเนี่ยก็คือเด่นทุกหลัก เด่นทุกหลักนี่ก็คือสามตัวบนนะครับ กรอกข้อมูลล่าสุดมาแล้ว นะ ทั้งหมดเจ็ดงวดเนี่ยผลการออกสามตัวบน สองตัวล่าง ล่าสุดนี่สี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์ใช่ไหมครับสี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ผลการออก งวดที่แปดนี่เราไม่ทราบเครื่องหมายคำถามอยู่นะครับ เรื่องของอนาคต ถัดมาทางขวาเนี่ยสีขาวๆเนี่ยคือสูตรที่หนึ่งเห็นไหมครับ สังเกตว่าถูกต้องมาโดยตลอดมีครบมีทั้งหมดเจ็ดตัว นะครับสามตัวบนเนี่ยถูกต้องมาตลอด นะจนมาถึงวันที่เจ็ดล่าสุดก็มีสี่ศูนย์สี่ งวดที่แปดเนี่ยคือตัวเลขล่างสุด ถูกทั้งหมดเจ็ดงวดไม่ผิดพลาดเลย สูตรที่สองว่าไงครับ เจ็ดงวดไม่ผิดพลาดเลยนะสี่ศูนย์สี่มีครบหมดนะครับ แต่ตัวเลขที่จะถึงนี่ดิตัวเลขในอนาคตแตกต่างกันจับมาเทียบชนกันนี่คือหลักการ นะครับนี่ไล่เรียงกันไปร้อยสูตรทั้งหมด จากทั้งหมดหนึ่งร้อยสูตรครับเราได้เป็นตัวเลขดังนี้ครับ ตัวเลขที่เหมือนกันมากที่สุดคือเลขเก้ามีแปดสิบสองสูตรหรือ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลขห้า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลขสอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลักๆก็คือเด่นบนครับเก้า ห้า สอง แล้วก็มาศูนย์ สาม เจ็ด แปด ผมจะดับนะครับงวดนี้เลขดับเราดับบนดับหกหนึ่งสี่ครับ ดับหกหนึ่งสี่นี่ครับ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมจะตัดหกหนึ่งสี่ออกนะผมจะจับตัวนี้มา มาเรียบเรียงกันโดยใช้เลขวิ่งตัวหลักเป็นเลขเก้ากับเลขห้า เลขเก้ากับเลขห้าเป็นหลักเพราะฉะนั้นจะไม่ปักหลักนะครับ เลขเก้ากับเลขห้าเป็นหลักเรียบร้อยครับนี่แหละครับ นี่คือกรอบหลักใหญ่ๆนะครับเมื่อกี้นี้เห็นนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะดูรายละเอียดหรืออยากจะเรียนรู้ก็ถามได้ครับที่นี่ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้ครับเข้ามาเราเปิดห้อง เค ที วี สอง นะครับ หรือว่าเขียนมาไลน์ส่วนตัวหาอาจารย์เนี่ยไลน์อาจารย์เนี่ยตรงนี้นะครับจะขอข้อมูลอะไรก็คุยกันมาได้นะครับฟรีครับฟรีนะ เอาเรามาเก้าห้าสองศูนย์สามเจ็ดแปด เก้า ห้าสอง ศูนย์สามเจ็ด แปดนะครับเน้นที่เก้าห้า อันนี้เป็นกรอบใหญ่ๆเลยนะครับหลักๆเลย เก้าห้า เก้าสอง เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ดเก้าแปด ห้าสอง ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปดกันไว้ที่ สองศูนย์ สองสามแล้วก็ศูนย์สามครับ ถ้าจะเน้นคนนี้เป็นเก้าห้า เก้าสาม ห้าสอง ห้าเจ็ด สองศูนย์ครับ มาดูสามตัวบนคร่าวๆนะครับถ้าจัดเรียบเรียงตรงนี้ทั้งหมดนะสามตัวบนเก้าห้าสอง เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าห้า ห้าสาม เก้าห้าเจ็ด เก้าห้าแปดอะไรไล่เรียงมาแล้วมันจะได้สามสิบห้าชุดครับสามสิบห้าชุดนี่แหละครับวินเจ็ดตัวเลขเด่นประจำวันนะเลขเด่นเลขโชคเจ็ดตัวนี่แหละครับวินเจ็ดตัว แต่เราจะจัดคัดมาแค่สักหกชุดนะครับเก้าห้าสอง เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าสาม ห้าสองศูนย์ ห้าสองสามแล้วก็สองศูนย์สามครับ อ่ะลองพิจารณาดูครับสำหรับสามตัวบนเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะไปดูกระทบ สองตัวล่างนะครับในวันนี้วันนี้วันนี้เท่าไหร่แล้วครับวันนี้วันที่หก นะเหลืออีกประมาณสักสิบวันนะใกล้จะถึงแล้วสิบหกพฤศจิกายนกำลังไล่เรียบเรียงมาแล้วจะมีชุดหนึ่งจะมีสามตัวบนตรงโค้งสุดท้ายนะตัวนั้นจะมีแค่เก้าชุดมั้งครับเก้าชุดนะครับตัวนั้นก็จะยากขึ้นไปนิดนึง นะก็แล้วแต่คนชอบนะครับความอัตราความเป็นไปได้เราพูดถึงความเป็นไปได้ครับความเป็นไปได้มากน้อยแล้วแต่คนนะครับแล้วแต่ชอบเรามีแนวทางไว้เติมเต็มความต้องการแต่ไม่ใช่ว่ามีตัวเลขเติมเต็มครบสิบตัวนะครับ <laughs> เติมเต็มความต้องการความชอบของคนเรานะบางทีเรามีตัวเลขชอบเลขเด่นเรามีแล้วเราต้องการเลขวิ่งเราต้องการเลขดับมันไม่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจอาจารย์ก็จะพยายามจัดแนวทางไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เออแต่ไม่ใช่ว่าศูนย์ถึงเก้านะครับสิบตัว <laughs> ไม่ไม่ใช่จัดเติมเต็มตัวเลขให้มันครบสิบนะอ่าโอเคนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้งั้นโชคดีเฮงเฮงเฮงสวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย